วันสัมภาษณ์งานอิสราเอลหากไม่มีใบผลการตรวจประวัติอาชญากรรม ท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ และย้ำยื่นออนไลน์เท่านั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่รับ Walk in แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ช่วงนี้ช่อง Lungnoi สังเกตว่าบางท่านจริงๆก็มีหลายคนนะ ไม่ใช่บางท่านหรอก เริ่มมาสอบถามว่าผลตรวจประวัติอาชญากรรม ตอนนี้ยื่นออนไลน์ไม่ทันยังไม่มี สามารถไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยื่นขอ แล้วก็รอรับผลได้ไหม มันเริ่มมีการสอบถามเข้ามาเยอะ ทางช่อง Lungnoi ก็ เอ๊ะ ทำไมใจเย็นกันจัง ทำไมมองเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ ทั้งที่ผลตรวจประวัติอาชญากรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ หากไม่มีในวันที่สัมภาษณ์เนี่ย ตัดสิทธิ์ท่านโดยทันทีเลยนะครับ จะไม่มีอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับ แม้บางท่านอาจจะมีใบเก่านะครับ แต่ว่ามันหมดอายุไปแล้ว ก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ก็อาจจะมีบางช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่อาจจะอารุ่มอร่วยบ้างนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ การตัดสินใจเจ้าหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกัน ทำไมท่านจะต้องไปเสี่ยงในผลที่เจ้าหน้าที่ว่าจะให้หรือไม่ให้เราในกรณีที่เราไม่มีใบตรวจประวัติอาชญากรรม ทางช่อง Lungnoi เชื่อว่าหลายท่านรู้นะว่ามันสามารถที่จะยื่นออนไลน์ล่วงหน้าได้ แต่ทำไมไม่ทำกันนะครับ หรือคิดว่าตัวเองทำไม่เป็น หรือเห็นเพื่อนบอกว่าไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขารับเฉพาะออนไลน์เท่านั้นไม่รับคนที่ walk in หรือว่าเดินไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูโพสต์ล่าสุดที่เจ้าหน้าที่เขาประชาสัมพันธ์ออกมานะครับ ในเรื่องการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมหรือว่า CID เขาแจ้งว่าคนหางานที่มีความประสงค์จะยื่นขอตรวจสอบประวัติด้วยชื่อและสกุล ขอให้ดำเนินการยื่นคำร้องตรวจสอบประวัติผ่านทางเว็บไซต์ crd.go.th หรือสแกน QR Code ตามรูปภาพสำหรับคนหางานที่มีกำหนดเข้ารับการสัมภาษณ์ และถ้าบางคนมีแล้วแต่ผลตรวจประวัติอาชญากรรมมันเกิน 6 เดือน ขอให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันเข้ารับการสัมภาษณ์นะครับ นั่นหมายความว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรมมีอายุแค่ 6 เดือนนะครับ และเจ้าหน้าที่ก็หมายเหตุชัดเจนนะครับว่าทางตำรวจงดรับ Walk in ทุกกรณีนะครับ ท่านต้องยื่นออนไลน์เท่านั้น นี่คือรูปภาพที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ออกมานะครับ ในข้อความในรูปนะครับ ก็แจ้งว่าให้ยื่นผ่านเว็บ crd.go.th และผู้สมัครนะครับสามารถเลือกสถานที่รับผลการตรวจได้ที่ในเขตกทมณศูนย์บริการกองทะเบียนประวัติอาชญากรรมถนนพระรามที่ 1 เขตปทุมวันกรุงเทพ อันนี้ในกรณีที่ท่านอยู่กรุงเทพนะ แต่ถ้าท่านอยู่ที่จังหวัดนะครับ ท่านสามารถขอรับผลได้ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1-10 หรือพิสูจน์หลักฐานจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ นั่นคือการไปรับผลนะ แต่ตอนยื่นท่านต้องยื่นออนไลน์นะครับ แล้วก็หมายเหตุชัดเจนนะครับว่างดรับ walk in ทุกกรณีนะครับ หรือความหมายก็คืองดรับในกรณีที่เราเดินเข้าไปสำนักงานแล้วไปขอด่วนกับเขาขอผลภายในวันนั้นนะครับ เขาไม่ให้แล้วนะครับ สำหรับคนหางานหรือว่าผู้สมัครที่มีกำหนดการเข้ารับการสัมภาษณ์ ผลตรวจประวัติอาชญากรรมต้องมีระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน นับจากวันที่ได้รับหนังสือแจ้งผลการตรวจ มิฉะนั้นจะไม่อนุญาตให้เข้ารับการสัมภาษณ์นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเขานับจากวันไหนด้วยนะ แล้วก็มี QR code มาให้นะครับ แต่มันเล็กมากนะครับ คิดว่าสแกน QR code บางท่านอาจจะสแกนไม่ติดนะครับช่อง Lungnoi ขยายให้เต็มจอเลยนะ เผื่อใครอยากจะสแกนก็สแกนนะครับ แต่จริงๆไม่ได้ยากนะครับ ทุกท่านไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม มันก็มีลิงก์เว็บให้นะครับ เข้าไปลิงก์เว็บนั้นได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปถึงเว็บที่ไปตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งละกัน ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi Lungnoi จะเตือนบ่อยๆอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยไปตรวจประวัติอาชญากรรมซะนะครับ ทุกคิวเลยไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าคุณจะอยู่คิวท้ายๆหรือว่าคิวต้นๆนะครับ ท่านไปตรวจไว้เลย ถ้าเขายังไม่เรียกสัมภาษณ์ ท่านก็แค่ไปต่อใบใหม่ ท่านอุ่นใจมีใบอยู่ในมือ แล้วเจ้าหน้าที่เรียกด่วนเมื่อไหร่ ท่านก็พร้อมที่จะไปสัมภาษณ์ได้เลย ใบตรวจประวัติอาชญากรรมมันแค่100 บาทเองนะครับ มันไม่ได้มากได้มายนะครับ เต็มที่นะ ปีหนึ่งคุณก็ทำแค่2ใบเอง มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ อยากจะให้ทุกคนทุกลำดับคิวของรุ่นที่ 17 เลยนะครับ ตรวจประวัติอาชญากรรมไว้รอเลย แล้วเก็บใบไว้ในมือนะครับ แล้วช่อง Lungnoi ค่อนข้างมั่นใจว่าการสัมภาษณ์น่าจะหมดภายใน 2-3 เดือนนี้นะครับ ดังนั้นหากคุณขอรอบนี้ยังไงก็ได้ใช้ภายใน 6 เดือนนี้แน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ยื่นไม่เป็นนะ กลัวการยื่น คือช่อง Lungnoi เข้าใจแหละหลายท่านนะกลัวว่าจะยื่นไม่เป็นกลัวว่าจะยื่นไม่ถูกนะครับ ก็เลยอยากจะเดินไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วไปขอทีเดียวนะครับ มันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในท้ายคลิปนี้ช่อง Lungnoi จะเอาคลิปเก่าที่ช่อง Lungnoi สอนยื่นออนไลน์นะครับ จะเอาคลิปนั้นนะครับมาให้ดูกันอีกครั้งก็ใครสนใจ ก็สามารถดูคลิปต่อเนื่องไปได้นะ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ
ให้ท่านเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม จากนั้นกดบริการตรวจสอบประวัติด้วยชื่อสกุลและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เมื่อท่านเข้าเว็บไซต์เข้ามาให้ท่านเลือกคำว่าตรวจสอบประวัติโดยชื่อสกุลออนไลน์ คลิกเข้าไป จากนั้นให้เลื่อนมาด้านล่าง จะเจอคำว่าตรวจสอบประวัติ ให้ท่านคลิกเข้าไป ให้ท่านอ่านเงื่อนไขการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม มีทั้งหมด 13 ข้อ เมื่อท่านอ่านแล้วให้กดติ๊กยอมรับเงื่อนไข จากนั้นให้กดตรวจสอบประวัติ จากนั้นให้ท่านใส่คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล ชื่อเดิมถ้ามี นามสกุลเดิมถ้ามี ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนครั้งที่ 1 ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนครั้งที่ 2 เพื่อเป็นการยืนยัน ให้ท่านเลือกเพศ ให้ท่านใส่วันเดือนปีเกิด ให้ท่านใส่ชื่อนามสกุลบิดา ให้ท่านใส่ชื่อนามสกุลมารดา ที่อยู่ปัจจุบัน เลือกจังหวัด เลือกเขตอำเภอ เลือกแขวงหรือตำบล ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของท่าน ใส่อีเมล ใส่ LINE ID ถ้ามีนะครับ คือถ้าไม่มีดอกจันท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ท่านต้องเลือกว่าท่านเคยมีประวัติอาชญากรรมไหม จากนั้นให้ท่านติ๊กความประสงค์ที่ท่านจะขอตรวจสอบประวัติ ในกรณีสมัครงานอิสราเอลให้ติ๊กคำว่าต้องการตรวจสอบประวัติตัวเอง จากนั้นให้ระบุจำนวนรายการที่ท่านต้องการชุดเอกสารในการตรวจสอบประวัติ โดยที่ 1 ชุดจะมีค่าธรรมเนียม 100 บาท ทางการอิสราเอลจะใช้แค่ 1 ชุด ระบบจะคำนวณเงินให้นะครับ จากนั้นจำนวนเงินตรงนี้ท่านจะต้องไปชำระในวันที่ท่านไปรับผลการตรวจสอบณสถานที่ที่ท่านเลือกรับ ให้ท่านแนบไฟล์ 2 ไฟล์ ไฟล์แรกให้ท่านแนบบัตรประชาชน โดยที่ท่านถ่ายจากหน้าบัตรแต่เพียงอย่างเดียวไม่ต้องถ่ายด้านหลัง จากนั้นให้กดเลือกไฟล์ที่ท่านได้ถ่ายรูปเข้ามา แนบไฟล์ที่ 2 ท่านจะต้องแนบไฟล์ที่ท่านถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชน โดยที่ให้เห็นหน้าท่านกับบัตรประชาชนคู่กันเป็นลักษณะเซลฟี่ โดยที่ บัตรประชาชนที่ถ่ายกับหน้าของท่านจะต้องไม่ใช่ตัวหนังสือที่กลับด้าน ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ จากนั้นให้เลือกไฟล์แล้วก็แนบรูปที่ท่านถ่ายเข้ามา เมื่อท่านถ่ายรูปและแนบไฟล์เสร็จ ท่านต้องมาระบุสถานที่ที่ท่านต้องการไปรับผลตรวจ โดยมีให้เลือกดังนี้ 1. กองทะเบียนประวัติอาชญากร 2. พิสูจน์หลักฐานจังหวัด 3. ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน กรณีที่ท่านอยู่ต่างจังหวัด ให้ท่านกดตรงที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัด หรือศูนย์พิสูจน์หลักฐาน โดยที่เมื่อท่าน กดไปแล้วให้ท่านมา กดเลือกนะครับ สถานที่ที่ท่านต้องการ หรือท่านจะพิมพ์ค้นหาก็ได้ครับ เช่น ผมจะพิมพ์คำว่าลำปาง จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลนะครับ หรือท่านจะพิมพ์คำว่าอุดร จะเห็นว่ามีข้อมูลแล้วนะครับ จะสังเกตว่า มันจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับของ พิสูจน์หลักฐานจังหวัด ในจุดที่เราต้องการไปรับนะครับ สามารถโทรปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ ถ้าท่านไม่ทราบสถานที่หรือ ต้องการเลื่อนวันที่จะไปรับยังไงให้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ ในกรณีเมื่อกี้ที่ลำปางไม่มีลองมาที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับ จากนั้นนะครับลองกดค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าลำปางเข้าไป จะเห็นว่าในจังหวัดลำปางจะมีศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ท่านสามารถไปรับผลการตรวจได้นะครับ จากนั้นให้ท่านเลือกนะครับว่าการรับผลตรวจท่านต้องการไปรับด้วยตัวเอง หรือมอบให้บุคคลใดดังต่อไปนี้เป็นผู้รับแทนนะครับ กรณีรับผลด้วยตัวเองท่านก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึก แต่กรณีที่ท่านจะมอบให้บุคคลอื่น ไปรับแทนท่านต้องระบุชื่อของผู้รับนะครับ นามสกุล แล้วก็ หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ไปรับแทนท่าน หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อของผู้ที่ไปรับแทนท่าน เนื่องจากมันเป็นข้อมูลบุคคลนะครับ กรณีมอบอำนาจให้มารับผลประวัติ ให้ทำหนังสือมอบอำนาจมาด้วยนะครับ พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมติดอากรสแตมป์10 บาทมาแสดงในวันที่รับผลประวัติด้วย สรุปแล้วผมว่าไปรับเองง่ายสุดนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อท่านเลือกนะครับว่าจะต้องรับผลด้วยตัวเองท่านก็กดบันทึกครับ ผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมจะใช้เวลาตรวจสอบ 7-15 วันทำการ ให้ท่านเข้าไปตรวจสอบว่าผลของท่านที่ท่านยื่น ได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังนะครับ ก็เหมือนเดิมเข้าไป Google แล้วพิมพ์คำว่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม จากนั้นให้เลือกตรวจสอบประวัติด้วยชื่อและสกุลและหมายเลขประจำตัว 13 หลัก จากนั้นให้มากดคำว่าตรวจสอบสถานะการยื่นตรวจสอบประวัติด้วยชื่อสกุลออนไลน์ จากนั้นให้พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนของท่านเพื่อทำการตรวจสอบ เมื่อพิมพ์เสร็จให้กดคำว่าตรวจสอบสถานะ ในกรณีที่ท่านได้ตรวจสอบสถานะแล้ว ระบบขึ้นว่าส่งคืน ให้ท่านติดต่อไปที่ฝ่ายพฤติการบุคคล ตามเบอร์โทรที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้นะครับ ท่านก็จะทราบสาเหตุว่าท่านทำอะไรผิด แต่ในกรณีที่คำขอของท่านได้รับการอนุมัติ ระบบจะแจ้งว่าเอกสารของท่านได้รับการอนุมัติแล้ว ให้ท่านเตรียมบัตรประชาชนมารับผลนะครับ ได้สถานที่ตามที่ท่านกำหนดนะครับ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่ท่านนะครับ ต้องไปรับในวันและเวลาราชการเท่านั้น หากท่านไม่สามารถไปรับในวันที่เขากำหนดได้ ให้ท่านโทรไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
เมื่อท่านไปรับผลนะครับ ประวัติอาชญากรรมและได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านมาดูที่หน้าที่2นะครับ ถ้าหน้าที่ 2 มันขึ้นผลการตรวจว่าไม่พบประวัติ อันนี้ท่านได้ไปต่อนะครับ ไปทำหนังสือเดินทางได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ขึ้นว่าพบประวัติ อันนี้ท่านจะต้องไปดูเงื่อนไขว่าจะเข้าการคัดแยกประวัติได้ไหมนะครับ โดยที่ท่านพลิกไปหน้าที่ 3 นะครับ หรือ 4 นะครับ เพื่อดูว่าท่านติดประวัติอะไรนะครับ จากนั้นก็ไปดูเงื่อนไขว่าท่านเข้าเงื่อนไขที่จะคัดแยกประวัติได้ไหม เงื่อนไขการคัดแยกประวัติเดี๋ยวผมจะทำใน EP ที่ 10 และ 11 นะครับ ไปดูชมคลิปทั้ง 2 คลิปนั้นได้นะครับ ท่านก็จะทราบว่าท่านพอที่จะไปคัดแยกประวัติได้ไหม ถ้าท่านคัดแยกได้ ท่านไปทำการคัดแยกให้เรียบร้อย เมื่อคัดแยกสำเร็จ ท่านไปตรวจประวัติอาชญากรรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตรวจเสร็จแล้วมันขึ้นว่าไม่พบประวัติ ท่านก็สามารถที่จะเอาประวัตินั้นมาให้เจ้าหน้าที่ครับ ก็หวังว่านะครับ ในคลิปนี้จะทำให้ท่านสามารถตรวจประวัติออนไลน์บนมือถือได้